หรือครป.ร่วมกับ
ภาคประชาชน
จัดแถลง
ข้อเสนอภาคประชาชนหลังจากการโหวต เลือก พิธาจากพรรคก้าวไกลในวันที่ 13 กรกฎาคม
ที่ผ่านมา
ครับท่ามกลางอารมณ์ความรู้สึกของ
องค์กร
ภาคประชาชนและก็พี่น้อง
ประชาชน
ทั่วไปกับบทบาทของสว
วันนี้จึงมีความเห็น
จากภาคประชาชนหลายองค์กรมาร่วมกัน เพื่อที่จะแสดง ความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นรวมถึงบทบาทสวที่ควรทำ และข้อเสนอในการเลือกนายกรัฐมนตรีในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ที่จะถึงนะครับวันนี้ จะมีผมในฐานะ เลขาธิการคณะกรรมการรณรงค์เพื่อประชาธิปไตยครป.นำเสนอ สถานการณ์และข้อเสนอภาพรวมนะครับและร่วมกันแสดงความเห็นแต่ละท่าน ครับแต่ละองค์กรขวามือผมต่อไปจะเป็นคุณจำนงหนูพันธ์ประธานขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรมหรือพีมูฟคุณสุนทรีหัตถีเส้งกิ่ง รองประธานครป.และกรรมการมูลนิธิเพื่อการพัฒนาแรงงานและอาชีพนะครับ ซ้ายมืออาจารย์เยี่ยมยอดศรีมันตะที่ปรึกษาสภาพครูแห่งชาติ อดีตคณะราษฎร 2555 นะครับและก็คุณอมรรัตนานนท์อดีตเลขาธิการเครือข่ายเดือนตุลานะครับ อาจารย์ อนุสรณ์ธรรมใจนะครับในฐานะภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยนี่วันนี้มาไม่ทันในการแถลงนะครับแต่ว่าสามารถที่จะสัมภาษณ์เพิ่มเติมได้และในนามของภาคีเพื่อรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยจะมีการเดินสายทำกิจกรรมเพื่อ
พบสว ในวัน
และอังคารนี้นะครับเดี๋ยวกำหนดการจะแจ้งสื่อมวลชนอีกครั้ง รวมถึง วันจะมีแถลงการร่วมของเครือข่ายพวกเรานะครับประมาณ30ประชาธิปไตย และสื่อมวลชนนะครับจากที่เมื่อวานมีการประชุมกันและ ตั้งแถลงการเพื่อนำเสนอกันอยู่นะครับ เราจะ แถลงสั้นๆคนละ10 นาทีถ้าสื่อมวลชนมีคำถามช่วงหลังเชิญครับก่อนที่ท่านต้องไปร่วม
และไปทำข่าวกับเวที
คาร์ม็อบซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมของภาคประชาชนเพื่อประกาศให้ฝ่ายการเมืองรับทราบถึง ข้อเสนอและข้อเรียกร้องของ ฝ่ายประชาชนและฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ วันนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์เมืองที่ เรารับรู้กันนะครับ หลังจากที่สวโหวตไม่เห็นชอบและงดออกเสียง
เป็นเสียงส่วนใหญ่
ครับในวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้ รัฐสภาไม่สามารถเลือกนายกรัฐมนตรีจากพรรคเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้ ตามรัฐธรรมนูญ2มาตรา 272 ที่เขียนไว้ในการ ที่ให้รัฐสภาเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณ 375 เสียงต่อทั้ง
หมด 710
9 ในปัจจุบันนะครับ ที่น่าสนใจก็คือว่าบทเฉพาะกาลมาตรา 272 นี้เขียนไว้ให้อำนาจ สว. 5 ปี นะครับในการเลือกนายกรัฐมนตรีด้วย ซึ่งเริ่มตั้งแต่ปี 62 และหมดวาระและอายุในเดือนพฤษภาคมหน้านะครับและบทบัญญัติที่เขียนแทรกไว้ในรัฐธรรมนูญ 60 เป็นฉบับสืบทอดอำนาจของคสช.นั้น ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ชาติไทยให้สว.มีอำนาจเลือกนายกนะครับมีแต่การกำกับนะครับการบริหารราชการแผ่นดินการดูเรื่องการออกกฎหมายร่วมกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติร่วมกับสภาผู้แทนราษฎรแต่ครั้งนี้ก็ต้องถือว่า มาตรานี้ในบทเฉพาะกาลเขียนไว้เพื่อรองรับการสืบทอดอำนาจของรัฐบาลคสช.โดยเฉพาะชัดเจนที่สุดนะครับ แต่เมื่อเกิดการเลือกตั้งและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเราสามารถรวมเสียงข้างมากในสภาได้ นะครับและทั้งหมดเป็นฝ่ายที่ตรงข้ามกับ คณะรัฐบาลคสช.ที่สืบทอดอำนาจจากคณะรัฐประหารโดยตรงนะครับไม่ได้รวมพรรคที่เคยไปร่วมกับรัฐบาลเก่าเลยกลุ่มอำนาจเดิมเลยนะครับ ก็เป็นเหตุให้เกิดความขัดแย้งอย่างชัดเจนระหว่างสองฝ่าย ที่เรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยกับฝ่าย รัฐบาลคสช.ในปัจจุบันนี้นะครับวันนี้สถานการณ์จึงมาถึง หัวเลี้ยวหัวต่อของการเมืองไทยว่าเราจะเปลี่ยนแปลงสังคมไทยได้ไหมภายใต้กับดักรัฐธรรมนูญที่เขียนไว้ และภายใต้มโนธรรมสำนึกของ
สมาชิกวุฒิ
สภา ที่ จะต้องแก้ไขปัญหาความขัดแย้งไม่นำพาบ้านเมืองไปสู่ความขัดแย้งครั้งใหม่ ที่ตนเองเป็นบทบาทสำคัญนะครับ ดังนั้นผลการเลือกตั้งที่ออกมาเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าเสียงข้างมาก มากกว่า312เสียงนะครับและก็มากกว่าการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 ซึ่งรัฐบาลเสียงข้างมากในขณะนั้นนำโดยพลเอกประยุทธ์และพวกในนามพรรคพลังประชารัฐได้เสียง
เกิน กึ่งหนึ่ง
ของสภาผู้แทนราษฎรเพียงเล็กน้อยแต่ครั้งนี้ ได้เสียงข้างมากมโหฬารนะครับ แต่ การโหวตเลือกนายกตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเมื่อวันที่ 13 ทำให้สังคมไทยผิดหวังนะครับดังนั้นประเด็นที่ 1 ทั้งครป.และภาคประชาชนเห็นร่วมกันก็คือว่า เรารู้สึกผิดหวังกับบทบาทสว.ที่งดออกเสียงไม่เห็นชอบ และงดออกเสียงนะครับทั้งสองเสียง ซึ่งการงดออกเสียงจำนวนมากนั้นนะครับเท่ากับเป็นเสียงไม่เห็นชอบตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้อยู่แล้ว เพราะต้องการเสียงเห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งนะครับดังนั้น การงดออกเสียงไม่เห็นชอบของสวเนี่ยว่าเป็นความไม่รับผิดชอบต่อสังคมไม่รับผิดชอบต่อ การพัฒนา การเปลี่ยนแปลงในระบอบประชาธิปไตยนะครับและก็ไม่รับผิดชอบต่อระบบรัฐสภาที่ควรมีเกียรติมีศักดิ์ศรีและรักษาคุณค่าไว้เป็นทางออกของสังคมนะครับ ประเด็นที่สอง เรายังไม่อยาก ประนามสว มากนะครับเนื่องจากท่านยังมีโอกาสในการโหวตวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ ซึ่งที่ผ่านมา การโหวตงดออกเสียงน่าจะเป็นบทสะท้อนว่าสวก็ไม่อยากจะมีบทบาทในการเลือกนายกนะครับเพียงแต่ว่าเงื่อนไขที่เขียนในรัฐธรรมนูญมันเด่นชัดเกินไปว่าต้องเป็นเสียง ข้างมากเกินกึ่งหนึ่งนะครับงดออกเสียงจึงไม่ถูกนับ ให้เป็นเสียงที่ จะมีความสำคัญในเรื่องของ การเป็นกลางหรือนัยสำคัญ ไม่ยุ่งเกี่ยวเลยแต่ถูกนับรวมเป็นเรื่องไม่เห็นชอบนะครับซึ่งเรื่องนี้สวบางคนอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะครับว่าเราไม่เห็นชอบแสดงว่าเราไม่แสดงบทบาทสวในการเลือกนายกครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะเข้าใจผิดดังนั้นเราอยากขอโอกาสอีกครั้งในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้นะครับ ถ้าโหวตตามเงื่อนไข รัฐธรรมนูญปัจจุบัน จะเห็นชอบตามเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรและขอร้องว่าอย่าโหวตโดยการงดออกเสียงอีกเลยครับ เพราะมันเท่ากับการไม่เห็นชอบกับเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งถ้าวันที่ 19 กรกฎาคมยังเป็นแบบเดิมนะครับ มันจะทำให้บทบาทสวถูกตั้งคำถามอย่างหนักว่า องค์กรวุฒิสภาเป็นปฏิปักษ์กับระบอบประชาธิปไตยทำลายระบบ รัฐสภาหรือไม่นะครับและวุฒิสภาจะถูกตั้งคำถามว่าจะมีความหมายและมีคุณค่าอะไรอีกต่อไปหรือไม่นะครับ รวมถึงถ้ามีการร่างรัฐธรรมนูญในอนาคตฉบับประชาธิปไตย โดยสตร.จะมีคำถามเพิ่มเติมว่าจะเขียนให้มีสว อีกต่อไปหรือไม่นะครับ เพราะที่ผ่านมา มีการงดออกเสียงเนี่ยเสียงสะท้อนของประชาชนภาพกว้างทุกท่านคงรับทราบกันดีนะครับมีการเรียกร้องถึงขั้น ให้ลาออกและงดรับเงินเดือนไปด้วยเลยถ้าไม่ทำหน้าที่นะครับ ประเด็นที่3เราอยากขอโอกาสจากพรรคการเมืองทั้งหลายด้วย ครับเพื่อผ่าทางตันและเปลี่ยนแปลงการเมืองไทยไปอย่างสันติ ไม่เกิด ภายใต้กับดักที่คสช.เขียนไว้ โดยขอให้พรรครัฐบาลเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งมีการงดออกเสียงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ธรรมดาในรัฐบาลประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาก็จะแยกเสียงข้างมากกับฝ่ายค้านนะครับเพราะยังไงเสียงข้างมากก็ได้เป็นรัฐบาลอยู่แล้วดังนั้นพรรคฝ่ายค้านก็จะโหวตไม่เห็นชอบเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าคะแนนเสียงไม่ถึงแต่ในเงื่อนไขปัจจุบัน ซึ่งเราติดกับดักเรื่องเสียงสวมาเพิ่มนี้นะครับ ทำให้ มันต้องใช้เสียงจำนวนมากภายใต้เงื่อนไขที่ประชาชนไม่ถูกได้ออกแบบไว้ ดังนั้นเสียงของพรรคชาติไทยพัฒนาและพรรคประชาธิปัตย์ที่งดออกเสียงอย่างมีนัยสำคัญนั้น ซึ่งไม่เคยกระทำมาก่อนแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อผ่าทางตันการเมืองไทยหยุดวงจรสืบทอดอำนาจ ซึ่งเราไม่รู้ว่าในอนาคตท่ามกลางความขัดแย้งจะมีตัวละครใหม่ที่พรรคเสียงข้างน้อย หรือกลุ่มอำนาจเดิมที่นำโดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณจะเสนอตนเองเป็นนายกรัฐมนตรี เสียงข้างน้อยหรือไม่นะครับ ดังนั้นพรรคร่วมรัฐบาลเดิม ที่ ไม่ใช่พรรคตัวแทนของคสช.โดยตรงเนี่ยน่าจะรวมกันเปลี่ยนผ่านการเมืองไทยเรื่องนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพรรคชาติไทยพัฒนาพรรคประชาธิปัตย์และพรรคภูมิใจไทย ส่วนที่มีการอ้างเหตุผลกันในวันที่ 13 กรกฎาคมในเรื่องของมาตรา 112 นะครับ ผมคิดว่าสังคมไทยได้รับฟังการอภิปรายอย่างชัดเจนและเข้าใจในเรื่องสถานการณ์นี้นะครับ และจึงอยากจะส่งเสียงไปถึงพรรคการเมืองทั้งหลายรวมถึงสวว่าเรื่องการเสนอมาตรา 112 ก็ปล่อยเป็นเรื่องของฝ่ายนิติบัญญัติ ครับซึ่งเป็นนโยบายของพรรคก้าวไกลโดยเฉพาะพรรคการเมืองพรรคเดียว เกี่ยวกับ7พรรคที่ไม่มีใน MOU ซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของพรรคการเมืองจะนำเสนอในที่
ประชุม
สภาผู้แทนในครั้งต่อไปเพื่อแก้ไขกฎหมายตามที่หาเสียงไว้นะครับ ซึ่งพรรคการเมืองก็จะเปลี่ยนนโยบายไม่ได้เพราะไปรับปากกับประชาชนไว้นะครับทำไม่ได้ก็จะแก้ตัวกับประชาชนอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลและการเลือกนายกรัฐมนตรีครับถ้าพรรคก้าวไกลเสนอในสภานะครับซึ่งเราเห็นว่าเป็นเรื่องที่ดีว่าเรื่องนี้เป็นความขัดแย้งที่ควรมีการมาที่การพิเศษในรัฐสภาเพื่อพิจารณาเรื่องนี้โดยตรงด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าพรรคก้าวไกลเสนอแล้วไม่ผ่าน พรรคการเมืองต่างๆไม่เห็นด้วยหรือสวไม่เห็นด้วยมันก็ไม่ผ่านเป็นกฎหมายอยู่ดีครับดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เหตุผลในการงดออกเสียงหรือไม่โหวตเลือก พรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีประเด็นที่4นะครับครป.และภาคประชาชนเห็นว่า อนาคตอันใกล้นี้ จากความขัดแย้งเกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญที่ถูกออกแบบไว้ เราสนับสนุนให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับ 2560 โดยทันทีไม่ว่าจะเป็นมาตรา 272 และมาตราอื่นๆที่มีปัญหานะครับ และผลักดันให้มีสสร.มาร่างรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยฉบับประชาชนโดยเร็ว ซึ่งเรื่องนี้เป็นนโยบาย ของ 8 พรรคและเป็น MOU ด้วยนะครับควรจะผลักดันเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนคู่ขนานไปกับการเลือกนายกรัฐมนตรีและประเด็นสุดท้ายนะครับพวกเราคาดหวังว่า พรรคการเมืองต่างๆที่รวมกันอยู่รวมถึงภาคประชาชนฝ่ายประชาธิปไตยทั้งหลาย กลุ่มองค์กรประชาชนที่ศรัทธาในระบบรัฐสภา ควรจะต้องผนึกกำลังกันให้แน่น ภายใต้ การยุแย่นะครับการแบ่งแยกและทำลาย การยุยงให้แตกแยกนะครับเพื่อที่จะฟื้นกลุ่มอำนาจเก่าให้เป็นรัฐบาล ข้างน้อยและจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากในอนาคตตามที่ รองนาย
กรัฐมนตรีคุณวิษณุ
เคยกล่าวไว้ ว่าเริ่มจากข้างน้อยและค่อยไป อาจจะยุแย่บ่อนทำลายเหมือนเกมการเมืองแบบปี 62 คือการยุบพรรคการเมืองคือมีการสลายขั้วทางการเมืองและเอาพรรค ช้อนซื้อกลุ่มสสต่างๆซึ่งจะเป็นการเมืองแบบเก่า และก็จะผูกอำนาจให้กลุ่มการเมืองเก่ารวมถึงเก่าที่ได้รับผลประโยชน์จากรัฐบาลคสช.นี่ พลิกเป็นฝ่ายรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่ไม่ได้รับฉันทานุมัติจากประชาชนครับเราจึงหวังว่า ทั้ง8พรรคจะมัดรวมกันอย่างแน่น หนานะครับเหมือน ไผ่ร้อยกอ ที่ยิ่งมัดแน่นยิ่งไม่ถูกทำลายนะครับแม่น้ำ8สายก็สามารถรวมเป็นแม่น้ำใหญ่ได้ เพราะเท่าที่ ถ้าดูเกมการเมืองจะเห็นภาพชัดนะครับว่าพรรคพลังประชารัฐโดยพลเอกประวิตร อาจจะมีสิทธิ์ในการเสนอ
ชื่อนายกรัฐมนตรี
ท่ามกลางความไม่ชัดเจนของพรรค8พรรคร่วมรัฐบาลในปัจจุบัน
นี้
และอาจจะเสนอแน่นอนถ้าการเมืองมันเปลี่ยนแปลงถึงปัจจุบันนี้เพราะท่าทีของบางท่าน เริ่มเปลี่ยนไปนะครับ ดังนั้นเราหวังว่าจะปฏิรูปประชาธิปไตยและปฏิรูป การเมืองที่ล้าหลังตลอด 8-9 ปีที่ผ่านมาและระบบราชการที่รับใช้ระบบอำนาจนิยม
นะครับ
แก้ไขปัญหาความขัดแย้งและ การเมืองที่อาจจะนำไปสู่ทางตันในอนาคตอันใกล้นี้นะครับนี่เป็นความเห็นภาพรวมที่
ผมครป.ในนามครป.และ
ประชาชนได้มีการประชุมกันเบื้องต้นครับและวันพรุ่งนี้ก็จะมีแถลงการร่วมของประมาณ
30 องค์กรในไทยร่วมกันนะครับ
ใน ต่อไปนะครับผมขอเชิญตัวแทน พีมูฟนะครับประธานขบวนการประชาชนเพื่อสังคมที่เป็นธรรม